สวัสดีครับ สวัสดีสีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับพบบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้องมื้อนี้ครับ บ่าวสัญญาสวัสดีอยู่ครัวนะครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสัญญาไปเฮ็ด พาพี่พาน้องมากินเมนู บ้านเฮาอีกคือเก่าครับพี่น้องเมนูไก่ใต้น้ำครับนี่ครับ เป็นไก่พันเนื้อนะครับบ่าวสัญญาไปเฮ็ดกับข้าวขึ้นไป สู่สร้างเฮ็ดบ้านกินครับพี่น้อง เฮ็ดไก่ใต้น้ำแซ่บครับมื้อนี้ เครื่องก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องเอ้ยเครื่องเทศบ้านเฮานี่มีหอมแดงมีกระเทียมมี นี่ครับ มีพริกแกงมี พริกเผามีต้นหอมมีข่านะครับเครื่องแกงของเฮาก็ได้ครับ บ่าวสัญญาขออนุญาต ฟักไก่กันนะครับพี่น้อง ไก่ใต้น้ำครับมื้อนี้ เข้าไปสู่ทางกันกินครับ วันนี้บ่าวสัญญาสวัสดีอยู่บ้านนะครับพี่น้องเอ้ย กว่ากระยัก หกเลยครับพี่น้อง ฟักไก่ก่อนครับ ไก่ใต้น้ำครับมื้อนี้ <laughs> ไก่ แม่ซื้อมาให้ครับ เฮ็ดไปสู่สร้างให้กินครับพี่น้อง ฟักไก่กันครับ บ่าวสัญญาเอิ้นว่านึ่งไก่ใต้น้ำครับบ้านบ่าวสัญญาครับ
อิ่มบ่ อิ่มแล้วบ่ อืม กิน
ไก่บ่าวสัญญาก็ได้ฟักเสร็จแล้วครับพี่น้องตำเครื่องครับพี่น้องเอ้ย เครื่องใส่ พริกแห้งครับใส่ลงไป กระเทียมครับใส่ครับ โคกครับพี่น้อง ไก่ใต้น้ำแซ่บครับเลยครับพี่น้องเลย กับเข้าไปส่งสร้างครับ สร้างให้บ้านครับ หอมแดงใส่ครับ บอกพริกสดใส่ก่อนครับพี่น้อง พริกสดใส่ครับ ใส่ ลงไป สีเผ็ดเลย ชาติได้ไหม ใส่ครับพี่น้อง อ่อน ใส่ข่าครับ น้ำเสีย ไข่ใส่ครับพี่น้อง โคครับ หอมแดงใส่ลงไป <laughs> เต็มน้ำครับ ง่ายครับพี่น้อง แกงใส่ครับ แกงห่อละ7 บาทนะครับ ห่อละ8 บาทแบบ แกงสุดนะครับ ใส่ลงไป นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ปรุงรสครับพี่น้อง ไก่ใต้น้ำครับ แซ่บครับมันนะ นึ่งไก่ใต้น้ำ แกงใส่ครับพี่น้อง แกงใส่ลงไปนะครับ แกงคลุกไว้นะครับ ใส่ครับ มันห้อยครับ ใส่ครับ ซอสหอยใส่ลงไป ผงนัวครับพี่น้อง ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่ครับ ใส่น้ำแซ่บนะครับ ปลาครับ ใส่ครับ โอ้ ชิมครับพี่น้อง รสดีครับใส่ครับ ใส่ลงไป คนครับ มะกรูดใส่ลงไป เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวต้นหอมกับใบกะเพราใส่ทีหลังครับ ไก่สุกนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับไก่ใต้น้ำครับพี่น้อง น้ำก็ใส่แล้วครับ ใต้น้ำแซ่บนะครับ น้ำซ่องแล้วครับพี่น้องครับ บ่าวสัญญาเขายัดซิมครับพี่น้องเอ้ย ซิมก้อนครับ แซ่บแล้วครับพี่น้อง เติมต้นหอมใบกะเพราครับ ใส่ครับ ใส่ลงไป ครับพี่น้อง แซ่บครับ มาเด้อครับมาแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องเอ้ย ต้มไก่ใต้น้ำครับนะครับ เว้ยครับแซ่บนะครับ ครับ แซ่บครับมาเด้อครับ ข้าวสวยครับมาเลย บรรยากาศครับพี่น้อง เห็นหน้าบ้านนะครับ เตาใหญ่กับได้มุงแล้วครับพี่น้อง ครับ สร้างกำลังเสียมอยู่ครับ
เลาะชื่อน่ะดวงเบิงลึง
ครับได้แล้วปักน้ำนะ กดเงินไว้ห้องด้วยครับมาเด้อครับแซ่บบอสัญญาครับ ไก่ใต้น้ำครับมื้อนี้ แซ่บครับนี่ครับ
รู้ว่าเป็นดวงน้อยบอกให้ซื้อมาพวงกินเลยป่ะ
ไก่ใต้น้ำครับแซ่บครับ ข้าวเที่ยงครับ นี่กับข้าวสู่ สร้างกันครับพี่น้อง สร้างเหียนครับพี่น้องนี่ครับ มาเลยครับ มาเลยครับมาแซ่บบอสัญญาครับพี่น้อง เที่ยงครับครับกบทางนะครับครับ
แทบตายเลย
ดึง
ตายเลยเศร้า ผมไม่ได้บ่ช่างอ่ะ ขับหนีนะพี่
ครับ
เวียงเข้าข้างหนึ่ง
ไม่บอก
ดึงขาหลังลำเวียงเข้ามาข้างเดียวก็ได้ดึงข้างแรกก็ได้
วันครับจัดไว้ใช่ปะ
กินข้าวเหนียว
ไหน เอาถึงไหม
กินไหมกินไหม กองให้เลย นี่ลง เข้า
นี่มันลงเลยขันใหญ่ขึ้นเอง เมื่อละสองเที่ยวนะ
นี่ครับ
ต้องยืนเลยตอนนี้
ตามที่ข้าวเจ้าอ่ะ
เจ้าเลยก็ดี
คนลาวอะไร
แรง เขา
ต้องไปเจ้าหนึ่งเจ้าเสียงเจ้าหนึ่ง
เอา
ให้ซื้อน็อต6 นิ้ว แล้วเอาน็อตตั้ง8 นิ้วมา ผู้ใดอยู่ให้
นี่ครับ
น็อตอ่ะ
ทีม
เดี๋ยวเรียกว่าทำเกาก็
ของเก่า
ทำเกาเลยเนี่ย
ทีมเนาะ
ไม่เผ็ดมันถูกก็
หวานหวานเนาะ มันบอกไปเผ็ดแห้วปกติแบบนี้นะ
สีมัน
อืม
แก๊สหน้านะ
ปกติพลาสติก งาม สียักษ์เหลี่ยมปลาพลาสติกเนี่ย
ฮอตบอก เยี่ยม
อันนี้ว่า ฮอต
มันจะต้มต้มเผ็ด
นี่บ่าวสัญญาก็บ่มีหยังได้ครับพี่น้องมีบ่าวสัญญาก็ เอาบรรยากาศนะครับ การเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮียนของบ่าวสัญญามาฝากพี่ต้นน้องก็ได้เมนูนะครับ ไก่ใต้น้ำครับ ฝากพี่ต้นน้อง มาไกลสักใจก็แชร์ครับพี่น้องกดติดตามบ่าวสัญญาเลยครับ เพื่อให้บ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง ผู้ชมคลิปนี้ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำๆคนรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ